วัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะสวัสดี FC นะฮะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยฮะวันนี้พอดีวันนี้ไม่มีรถนะฮะไม่มีรถใหม่ๆเลยนะฮะมีแต่รถกับรถเดิมๆเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทีนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพอดีมันแดดเย็นแล้วเข้าคาแคร์ไม่ทันนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวล้างรถ <laughs> ให้ลูกค้าพอดีลูกค้าน่ะ เขาจะมาเอารถพรุ่งนี้ก็เลยล้างให้แกสักหน่อยนะฮะ Vios ตัวนี้ฮะ Vios ปี 06 นะครับตัว E นะฮะรถสวยกิ๊บเลยนะโชคดีมากๆเลยนะฮะที่คนที่ พี่เขาที่ว่าเขาทำสวนอยู่ที่จันทบุรีนะฮะที่ว่าเขาได้รถคันนี้ไปอะฮะ รถเดิมสวยกิ๊บเลยฮะพร้อมใช้เลยนะฮะ เนี่ยคันนี้ฮะพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้ลูกค้าเข้ามาเอานะแต่ว่าผมไปเข้าคาแคร์ไม่ทันมันจะมีขี้นกด้วยนะฮะคือรถจอดไว้เป็นอาทิตย์ละพอดีแกโอนตังมาจ่ายแบบครบเลยฮะ ก็เล่มชุดโอนครบนะฮะคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปฏิบัติการ เป็นคาแคร์เลยนะฮะวันนี้ก็ล้างรถเองเลยวันนี้ฮะ เดี๋ยวจัดการก่อนเนี่ยมีขี้นกครับบางที รถจะจอดทิ้งไว้นานครับจอดทิ้งไว้นานแต่ว่าฝุ่นมันเยอะครับก็เลยเดี๋ยวล้างเองดีกว่า ล้างเองเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วทำไมถึง จริงๆผมไม่มีลูกน้องนะทำกันเองนะครับ ก็ถึงว่าผมขายรถถูกได้นะฮะเพราะเราไม่มีลูกน้องเราไม่ได้จ้างใครนะ ทุกอย่างทำเองหมดเลยครับฮะ ทำกันเองครับไม่มีลูกน้องไม่มีลูกจ้างก็เลย เอาถูกๆไปนะฮะกำไรนิดหน่อยก็เอาแล้วฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังหากระบะอยู่ตอนนี้นะฮะ รอนิดหนึ่งครับผมพยายามที่จะวิ่งหากระบะให้นะครับก็ ยังไม่มีเข้านะรถมันแพงขึ้นฮะแพงมากตอนนี้นะฮะ พ่อค้าผมเชื่อว่าพ่อค้ารถยนต์มือสองเนี่ย ที่ประสบปัญหาก็คือหารถไม่ได้รถแพงขึ้นหาซื้อเข้าไม่ได้ก็ซื้อได้แต่ว่ามันเป็นราคาค่อนข้างจะสูงนะฮะเราซื้อไม่ได้เราก็ไปต่อไม่ได้ก็เลยอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆฮะก็ขายของเก่าไปก่อนฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยว ขออนุญาตนิดนึงนะฮะถอดเสื้อเดี๋ยว ล้างรถให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามาเอาละ เดี๋ยวไม่ทันเพราะว่าเข้าคาแคร์ไม่ทันด้วยมืดแล้วเนี่ยเหมือนฝนจะตกด้วยนะฮะ ถือว่าสุดยอดนะครับคันนี้นะฮะผมถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่า ลูกค้าโทรมาบอกว่าผม เก็บเงินทุกวันเลยกว่าจะได้รถคันนี้มาผมมาภูมิใจแทนลูกค้าเลยนะฮะ เป็นรถคันแรกของเขานะฮะ เนี่ยครับสภาพก็โอเคเลยนะ สวยกิ๊บ ถ้าเกิดว่าใครที่ว่า ดูไม่ทันนะครับซื้อไม่ทันหรือว่า ยังไม่เห็นนะฮะยังไม่เห็นรถนะครับหรือยังไงหรือว่าที่ว่ากดเพิ่งเจอนะฮะก็อยากให้ทุกคนกดติดตามให้นะกดกระดิ่งด้วยนะครับ แต่มีขี้นกด้วยครับ <laughs> ขี้นกมีขี้นกด้วย เดี๋ยวนะฉีดน้ำก่อน วันนี้เข้า car care ไม่ทันเนี่ย เลยล้างเองเลย เพราะว่าถ้าเข้า car care ก็คงจะปิดแล้วฮะไม่ทันละ รถไม่มีอะไรครับมันมีแต่ฝุ่นครับฝุ่นเกาะเฉยๆมีขี้นก แต่ถ้าเกิดใครมาซื้อเนี่ยผมจะล้างเองให้ทุกคันเลยนะ โอเคป่ะ <laughs> เดี๋ยวจะล้างให้ทุกคันเลย เนี่ยฮะ ล้างแล้วก็เลี่ยมนะ นี่ ล้างเองเลย เดี๋ยวถ้าไม่ล้างมันจะมีขี้นกใช่ป่ะเดี๋ยวลูกค้าตกใจอ่ะ เอ๊ะพี่เต้ไม่ดูแลเลย เดี๋ยวจะมีขี้นก เนี่ยเป็นรถคันแรกของแกเนี่ย พูดถึงก็ ภูมิใจแทนนะเพราะว่า แกบอกว่าจะเก็บเงินได้นะครับกว่าจะเก็บเงินได้นี่ ใช้เวลาหลายปีเลยครับแสนกว่าบาท เนี่ยรถคันนี้แสนกว่าบาทครับแสนนิดๆครับ ปี06ครับแสนนิดๆครับ ถือว่าราคาไม่แพงนะครับมันราคาจับต้องได้คันนี้ มันเหมาะมากนะครับจริงๆแล้ว รถสภาพพร้อมใช้อย่างนี้นะฮะถือว่าราคาไม่แพงนะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อรถแสนกว่าบาทแล้วมันจะต้องไปเก็บงานเยอะก็ คงไม่คุ้มนะครับ แต่คันนี้พร้อมใช้เลยนะ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวราดน้ำหน่อย นี่เดี๋ยวจะล้างให้แวบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน <coughs> พรุ่งนี้น่าจะมาจากจันทบุรีน่าจะมาถึงนี่ประมาณสัก10 โมงได้เนาะ เดี๋ยวล้างให้แวบเลย เปิด car care เลยไหม พวกเราเปิด car care เลยไหม <laughs> เมื่อวานก่อนก็เพิ่งไปรีวิวใช่ไหมรีวิวคันนี้ แต่คันนี้ผมยังไม่ได้ขายนะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้ขายนะฮะรอนิดนึงก่อนนะครับ รอเก็บงานก่อนนะครับนิดนึงครับ รอเอามาขับเล่นก่อน ให้ผมขับเล่นให้เบื่อก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ก็ต้องขอบคุณคนที่โทรมานะครับโทรมาถามนะครับ บางทีก็ตอบคอมเมนต์ไม่ทันบ้างอะไรบ้างครับเพราะว่าบางทีแบตเตอรี่หมดบ้างยุ่งบ้างครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนรอให้ผมขับเบื่อก่อน <laughs> รอให้ได้รถใหม่ก่อน เนี่ยสวยเลยไหม พอล้างเสร็จแล้วมันก็สวยนะครับ จริงๆมันก็เหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรปะ ไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งนะครับมีรถก็ต้องดูแลรักษาครับมันถึงจะสวย นะฮะถ้าเราไม่รักษามันก็ อย่างว่านะครับ มันก็โทรมนะฮะ นะสวยไหม เดี๋ยวผมจะแนะนำอย่างหนึ่งครับ คนที่ล้างรถนะครับ คือมันมีอุปกรณ์นะครับ จริงๆคุณสามารถล้างรถได้ภายใน 10 นาทีนะฮะคนเดียวนะครับ มันจะมีอุปกรณ์เช็ดรถนะครับ เดี๋ยวผมจะ พอดีมีเพื่อนชาวอังกฤษนะฮะ มีเพื่อนชาวอังกฤษเขาซื้อนี่มาให้ เดี๋ยวผมให้ดู ผมถือว่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาให้ดู นี่นะฮะนี่นะฮะเห็นไหมครับ ผมว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีปะ มีไหม เมืองไทยไม่น่าจะมีนะฮะเนี่ยฮะคืออันนี้เป็นยางนะครับ เห็นไหมฮะเป็นยางนะฮะคือเราสามารถที่จะล้างเสร็จแล้วเราปัดน้ำเลย โดยที่ว่ามันไม่สามารถที่จะ มันไม่ขวดสีรถนะฮะเนี่ยมันปัดน้ำเห็นเป็นยางนะดูไหม เป็นยางธรรมดานะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยฮะเป็นยางนะครับ คือเขาเห็นผม ทำรถอยู่กับรถมาก็เลยแบบซื้อมาฝากนะฮะ ต้องขอบคุณนะฮะ คุณเปาโลนะครับ ต้องขอบคุณคุณเปาโลนะ Thank you very much ฮะ <laughs> เนี่ยล้างสะอาดมากเลยเนี่ย เปาโลซื้อมาให้ฮะ เนี่ยฮะ คือแล้วเราก็เอาผ้าสะอาดเช็ดนิดหนึ่งก็จบเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเอาผ้า คืออันนี้ปัดน้ำก่อนเห็นไหมครับ ไม่มีรอยครับไม่มีรอยครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ คือสามารถล้างแบบคนเดียวได้เลยแบบสบายๆอย่างว่าใครมีรถคันใหญ่ๆนะฮะเนี่ย อันนี้ผมแนะนำนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่า ไปหาซื้อได้ที่ไหนนะฮะ ที่เมืองไทยผมไม่แน่ใจว่ามีป่ะนะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะฮะ คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะถามเพื่อนให้ว่าส่งให้ได้ไหม นะครับ นี่ เห็นไหมสวยเลยฮะเดี๋ยวผมเอาผ้า นี่ฮะเอาผ้าเช็ดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเก็บ พวกหยดน้ำอะไรฮะเห็นไหมครับ ไอตัวผลิตภัณฑ์ตัวยางตัวนั้นนะฮะ ผมว่าเมืองไทยไม่น่าจะมีนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับก็ ทิ้งลิงก์ทิ้งคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ อาจจะต้องสั่งเพื่อนที่อังกฤษนะครับ เผื่อเพื่อนก็ส่งมาให้ได้นะฮะแต่ว่าราคาผมไม่รู้นะฮะว่าราคาเท่าไหร่ อ่ะลองดูฮะเห็นครับ ดูฮะสวยไหม แวบเลยไหม สวยปิ๊งเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับรถ Vios นะครับ นี่สวยกิ๊บเลยฮะเห็นไหมครับ เนี่ย ใช้เวลาไม่นานครับไอตัวนี้นะครับใช้เวลาไม่นาน แล้วล้างคนเดียวได้ด้วยนะ โดยที่ว่าไม่ต้องใช้ พนักงานเยอะนะฮะนี่ เราสามารถล้างคนเดียวได้เลย นะครับ ไปเช็ดยางหน่อยครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย พูดถึงประหยัดพลังงานได้เยอะเลยนะ สวยไหมกิฟเลยไหม สวยแวบเลยเอ้ย <laughs> เพื่อนครับเพื่อน โอเคครับผมครับก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ต้องขอบคุณทุกคนฮะที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ก็วันนี้ก็เรียบร้อยครับล้างรถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะฮะ โอเคขอบคุณมากทุกคนครับ ดูภายในไหมคันนี้ผมยังไม่ได้ให้ดูภายในเลย เนี่ยเห็นไหมภายในสวยนะคันนี้ เนี่ย พอดีมีลูกค้าหลายคนนะฮะที่สั่งVios ตัวนี้ครับแสนกว่าบาทนะครับแต่ว่าผมยังหาไม่ได้นะฮะ ภายในตัวนี้ก็คือเบาะหนังเก็บมาใหม่หมดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามหาให้นะครับพยายามหาให้รถแบบว่าหลักแสนกว่าบาทครับ แสนต้นๆนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็กดติดตามไว้นะฮะ แต่ถ้ากดไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งจะไม่ได้เจอกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามครับเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับสวัสดีครับ เจอกันครับ